สวัสดีครับ ผมกบนาครับ <coughs> วันนี้ครับผมมีความฝันของพี่วินมอไซค์ท่านหนึ่งครับ ซึ่งมื้อนี้ผมไปธุระอยู่ที่ตัวจังหวัดมาครับ อยู่ที่โรงพยาบาล ผมบังเอิญเอารถไปจอดอยู่แถวจอดมอไซค์ครับ แล้วก็ผมได้ยินพี่วินมอไซค์เพิ่นคุยกัน เรื่องความฝัน ผมก็เลยย่างเข้าไปถามครับ จริงๆแล้วเนี่ยความฝันตัวนี้คือเล่าหล่อยผมฟังเนี่ย ผมตั้งใจจะไม่เล่าครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล่าแปลกๆ แต่ว่ามันบังเอิญมันตรงตรงที่ว่าเลขที่ว่าเพิ่นเล่ามาตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันที่สิบเก้ามื้อนี้ผมขอเลขธูปศาลตายายช่วงประมาณเวลาหาทุ่ม ซึ่งตัวเลขมันตรงกัน ผมก็เลยอยากจะเล่า ตอนแรกว่าจะบ่เล่าเด้ แต่ว่าความบังเอิญครับ ตัวเลขที่ผีวินมอไซค์เราบอกมากับเลขธูปศาลตายายมันตรงกันเป๊ะเลย มันแปลกครับ ผมก็เลยคิดว่าเรื่องเล่าแปลกๆ ลองมึงลองฟังกันหน่อยครับ คือวินมอไซค์ครับ เพิ่นฝัน เพิ่นฝันคืนวันที่สิบแปดก็คือวันโกน คือผมได้คุยกับเราคือวันที่สิบเก้าเราบอกว่าคือวันที่สิบแปดเราฝันว่าช่วงเวลาประมาณสัก สองสาม ทุ่ม คือมันจะไม่มีวินมอไซค์แล่นแล้ว แต่มีวินมอไซค์คือของเราแค่คันเดียวครับ ช่วงเวลาประมาณดึกๆเนาะ แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งครับ เพิ่นบ่มีรถกลับบ้าน ผู้เฒ่า ผู้หญิง เพิ่นก็เลยมานั่งอยู่แถวอ่ะเส้นถนนอยู่แถวโรงพยาบาลนะครับ นั่งประมาณว่านั่งเกือบจะฮ้องไห้ประมาณนั้น เพราะว่ามันบ่มีรถกลับ ซึ่งพี่วินมอไซค์เราเห็นครับ แล้วก็เลยย่างเข้าไปถาม ประมาณว่าสิไปไสครับยาย ยายแล้วก็บอกว่าสิกลับบ้าน มันบ่มีรถกลับ ก็เลยกลับบ่ได้ ประมาณนั้นครับ ซึ่งวินมอไซค์เราก็เลยอาสาจะไปส่งยายครับ แต่ยายเราบอกว่ามันอยู่ใกล้เด้อล่ะแล้ววะวินมอไซค์ก็เลยบอกว่าบ่เป็นหยัง จะขออาสาไปส่งยายเอง จะคิดเงินบ่แพงดอกเพิ่นว่า ยายแล้วก็บอกว่า <coughs> บ่มีเงินดอกล่ะ ยายบ่มีเงิน ยายตายแล้ว ยายบ่มีเงิน ยายมีแต่ตัว ซึ่งพี่วินมอไซค์ในความฝันเพิ่นบอกว่า เพิ่นบ่เข้าใจคำว่าตายแล้ว เพิ่นบ่เข้าใจคำว่าบ่มีเงิน เพิ่นความรู้สึกว่านะ คือเพิ่นแค่อยากไปซอยไปส่งซื่อๆว่าซั่น เพิ่นก็เลยอาสาไปส่งครับ ขับไปเรื่อยครับ เพิ่นว่าเพิ่นขับไปแถวอ่าอุทุมพร เลยอุทุมพรไปแถวห้วยทับทัน เลยไปแถวสุรินทร์ เลยไปพุ่นนะครับเลยไปไกลมาก ยายเราบอกตั้งแต่แรกแล้วครับว่ามันไกลเด้อล่ะว่าซั่น พี่วินมอไซค์ครับเราขับตั้งแต่เลยเขตอำเภอศรีสะเกษไปครับเลยไปฮอดจังหวัดสุรินทร์ เลยเขา ป่าเขาบ้านเขายังไปเลยครับไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ถึงไม่มีที่สิ้นสุดเลย จนแบบประมาณว่า ยายน่ะเราบอกว่าฮอดแล้วล่ะ ทั้งๆที่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นหม้องไหนครับทั้งๆที่ว่าจำได้แต่ว่ามันผ่านอ่าอำเภออุทุมพรผ่านห้วยทับทันแล้วก็เข้า อ่าสุรินทร์ เลยไปเรื่อยๆครับจนไกลมากสุดท้ายยายเราบอกว่า ฮอดแล้วล่ะ ยายไม่มีเงินให้นะครับยายมีเงินให้ ยายเลยก็บอกว่า เราตายแล้วเราก็เลยบ่มีเงิน วินมอไซค์ก็เลยถามมา ยายเป็นหยังคือตาย เราบอกว่า เราหมดอายุแล้ว หมดอายุไขแล้ว ยายหอดอายุแค่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ปีแล้ววะ นี่คืออายุของยาย ยายหมดอายุแล้ว เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ปี เราก็ขับวินมอไซค์ครับกลับ ขับวินมอไซค์ช่วงที่ว่าตอนไปส่งคือมันไกลมากแต่ว่าหลังจากที่ไปส่งครับคือ ขี่จากตรงที่ว่าไปส่งเราแล้วปื๊ดแป๊บเดียว ถึง ถึงหน้าโรงพยาบาลเหมือนเหมือนเก่า เราก็เลยงงครับ ขับวินมอไซค์รถคันนี้ไปส่งครับ เลขทะเบียนรถของเราเนาะ อ่าทะเบียนรถมอไซค์ครับที่เราบอกผมมา หกศูนย์หนึ่งเจ็ด หกศูนย์หนึ่งเจ็ด สี่ตัวครับเลขมอไซค์เรา หกศูนย์หนึ่งเจ็ด นี่คือทะเบียนรถมอไซค์วินพีวินมอไซค์ อ่าส่วนอายุของของยายครับเราบอกว่าเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่นะครับเพิ่นบอกหมดอายุไข เจ็ดสาม เจ็ดสี่แต่ทะเบียนรถนี่คือหกศูนย์หนึ่งเจ็ด ตอนแรกผมก็คิดผมฟังเอาเนาะฟังเอาสั้นๆเนี่ยแหละผมก็คิดว่า ฟังเอาแต่ตัวเลขบ่ได้คิดว่าจะมาเล่าดอกแต่ว่าบัดพ่อ ผมเบิ่งตัวเลขของเรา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 บอกว่าหกศูนย์หนึ่งเจ็ด แล้วก็ช่วงสี่ทุ่มห้าทุ่มเมื่อกี้ที่ว่าผมไปจุดเลขธูปศาลตายายครับผมจุดได้ศูนย์หนึ่งเจ็ด ไล่ขึ้น มันตรงกันเป๊ะเลยผมก็เลยว่ามันเป็นความบังเอิญแท้ทะเบียนรถของเราวินมอไซค์คือหกศูนย์หนึ่งเจ็ด เลขธูปผมจุดได้ เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ครับ หรือว่างวดนี้มันจะมาสามตัวบ่เพราะว่าเจ็ดหนึ่งมันออกแล้วเลขล่าง งวดนี้ทำมาเลขล่างอีกหนึ่งเจ็ดห้าเลยครับ ออกเลขตัวเก่า หรือว่าจะมาสามตัวบนเนาะสามตัวบนก็จะเป็น เจ็ดศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง จังซี่นะเนาะอาจจะเป็นไปได้ครับ เหตุผลที่ว่าผมมาเล่าเนี่ยคือหมายถึงว่า ตัวเลขของพี่วินมอไซค์ครับ ทะเบียนรถเราน่ะคือมันบังเอิญมากตรงกับเลขธูปศาลตายาย เพื่อมันจะมาครับก็เลยมาเล่าให้ฟังแต่อายุของของยายนะครับที่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปน่ะคือเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ปี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นี่คือยายเราบอกครับ ยายไม่มีเงินให้นะครับเพิ่นบอกว่ายายตายแล้วก็เลยบ่มีเงิน ผมก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้คือมาเล่าสู่กันฟังครับ คือมื้อนี้ตอบได้คำเดียวคือ บ่ฮ้อนครับ อยู่อยู่ในบ้านเปิดแอร์ครับเพราะว่า บ่อยากออกไปว่าข้างนอกครับบอกเรื่องประเภทนี้คือขนคิงลุกครับก็เลยบอกไป คือเราบอกว่าเรา ฝันเนี่ยฝันฝันคืนวันที่สิบแปด แล้วก็ตื่นเช้ามาก็คือเป็นวันที่สิบเก้าแล้วก็มาเจอผมมื้อนี้แหละเราบอก เราซื้ออย่างผมก็บ่ได้ถามอะไรเพราะว่าเราบอกสั้นๆนะบอกแป๊บเดียวแล้วครับ ไปส่งลูกค้าครับ ผมกลับมาอีกรอบหนึ่ง ผมหาเราบ่เจอครับ ผม จำหนาจำหนาจำขับค่ายขับค่าบ่ได้แต่ว่าทะเบียนรถเราเราบอกว่า เอ่อหกศูนย์หนึ่งเจ็ดทะเบียนรถเราที่ว่าไปส่งขับ มอเตอร์ไซค์ไปส่งผี <laughs> บ่ได้นะครับเนาะเลขมันอาจจะชนกันอาจจะมาก็ได้ สอง พฤษภาคมหกหกครับ ก็เลยเอาตัวเลขตัวนี้คือมาให้ทุกคนได้พิจารณาอ่าเป็นแนวทางนะครับเนาะเผื่อมันจะมา บ่ได้นะครับเนาะอาจจะออกเลขตัวเก่าก็ได้เลขตัวอื่นมันดังแห้งงวดนี้อาจจะออกตัวเดิมก็ได้ เจ็ดสามเจ็ดสี่ ผี ผียายครับ ยายเราบอกว่ายายบ่มีเงินเด้อหรอวะ หมดอายุขัยแล้วหอดเวลาตายแล้วเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ปี นี่แหละคือเหตุผลที่ว่าเอามาเล่าเพราะว่าเลขมันชนกันเพื่อมันจะมาก็ได้ แต่ก็ไม่รู้ครับว่ามันจะมาจริงไหมแต่ก็เอามาเล่าให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ เพราะว่า อาจจะความบังเอิญแต่ว่าตัวเลขนี้มันอาจจะไม่บังเอิญก็ได้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับมันๆสองพฤษภาคมหกหกครับผม